Say hi ค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับ English ออนไลน์ประถม 4 by ครูพี่เจลและครูพี่ครีมนะคะ วันนี้นะคะเรามีกิจกรรมอะไรให้ทำนั้น เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ และสิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมนั้นก็คือ ใช่แล้วค่ะ กระดาษผลงานนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นตรงกลางหน้ากระดาษให้น้องเขียนว่า Mybody ต่อไปตรงกลางเนี่ยให้น้องวาดรูปคนนั่นเองค่ะ โดยส่วนประกอบของคนเนี่ยต้องมีให้ครบตามที่คุณครูกำหนดนะคะ ส่วนประกอบดูตรงไหน น้องเห็นตัวเลข 1 จนถึงตัวเลข 10 หรือเปล่าคะ นั่นคือส่วนประกอบที่น้องจะต้องเติมตัวภาษาอังกฤษลงไปค่ะ และตัวคำศัพท์ดูจากไหนนั่นเหรอคะ ก็ดูจากคลิปที่เป็นของคลิปเมื่อวานนั่นเองค่ะ โดยให้น้องนะคะ ไปเรียนคำศัพท์จากคลิปที่เราเรียนมาเมื่อวานนะคะ เรียนเสร็จแล้วเนี่ยก็นำคำศัพท์จากคลิปนะคะ มาเติมทั้ง 10 หมายเลขนี้ค่ะ เติมให้ถูกต้องนะคะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ตกแต่งระบายสีให้สวยงาม แล้วส่งคุณครูได้เลยค่ะสำหรับวันนี้งานที่คุณครูได้รับมอบหมายก็มีเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ อย่าลืมทำการบ้านกันนะคะ บ๊ายบาย